แจ็คก็อาจจะต้องแบบเนี้ยก็คือเขาเรียกว่าผลักให้เกิดเป็นนัยยะ หลายคนจะเฉลยไงเช่นพูดถึงผู้หญิงและดอกไม้ปุ๊บเราอย่างเช่นพูดถึงความงามอ่า แล้วก็เราก็จะมีอะไรบ้างที่เป็นสัญลักษณ์ของความงามหรือรู้สึกที่เป็นความงามสากลอันนี้ยกตัวอย่าง บางคนก็ดอกไม้ความงามที่แฝง ความเจ็บปวดดอกไม้ดอกกุหลาบอ่ามีหนาม ใช่ไหมสวยแต่มีหนามมีมียังมีความเจ็บปวดเวลาโดนหนามเราก็จะเอามาแบบ แรงบันดาลใจเนี่ยคือคือ แรงบันดาลใจ สิ่งที่อยากจะกระตุ้นให้เราทำเนี่ยคืออะไรก็แรงบันดาลใจใช่ไหม แรงบันดาลใจเนี่ยจริงๆโดนถอดมาจากความรู้สึกอารมณ์ไง ถ้าจะทำให้ร้องเพลงให้ได้ชนะเลิศอย่างเช่นร้องเพลงเดียวกันน่ะ แต่คนชนะเลิศมีคนเดียว คนที่ชนะเลิศคืออะไรนะ ร้องแล้วได้ feel ทำไมถึงได้ feel คนนั้นร้องเพราะแต่ทำไมเราจะมีคำว่าได้ feel อ่ะคำว่าได้ feel เนี่ยเขาถ่ายทอดผ่านประสบการณ์ที่เคยเห็น มันจึงไม่กู้โลก เหมือนจะไปทำเรื่องของมนุษยชาติผิวขาวผิวดำเหยียดชนชั้นอบตยังไม่ไปเลือกตั้งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถึงใช่ไหมเพราะฉะนั้น feel feel ของการเก็บรายละเอียดเราจะไม่มี มันเหมือนกับว่า feel ของการเก็บรายละเอียดคือคือ feeling เกิดจากถ้าเป็นจิตรกรรมประติมากรรมจะเกิดจากการเก็บรายละเอียดพื้นผิว เก็บอย่างเช่นที่ครูเคยว่าก็คือยายแก่ๆมานั่งเป็นแบบวาดภาพ portrait realistic แต่ถ้าเราวาดแต่ realistic ไม่จินตนาการใส่เข้าไปในเรื่องของยายแก่ๆเนี่ยเราจะวาด ไม่สู้วาดเท่านั้นแต่ วาดแบบนั้นน่ะไม่สามารถอยู่รอดได้เพราะอะไรเครื่องปริ้นมันทำได้ดีกว่า เพราะมันเหมือนกว่าและเร็วกว่าแต่ถ้าเราใส่อย่างนี้เข้าไปยายแก่ๆคนเดิมแต่อีกคนนึงใส่อย่างนี้เข้าไปว่าดวงตาแกมองอะไรวะ แกดูมองต่ำหรือมองสูงอย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่าเขามันถึงจะเก็บรายละเอียดเพราะฉะนั้น detail พวกนี้สำคัญแกนึกถึงลูกหลานไหมแกเหนื่อยไหมแกนั่งรถเมล์แกแกมาเนี่ยแกกินข้าวหรือยัง เราจะประกอบเรื่องราวชีวิตของแกในความเข้าใจหลังจากนั้น เราจะเขียนขีดเขียนนั่งรถเมล์มาน่าจะผมผมฟูนิดนึง แกร้อนไหมสงสัยคิดถึงลูกหลานไม่ได้กินข้าวเช้าเหงื่อใส่เหงื่อเก็บเงินมัดผ้าถุงอย่างเงี้ย เราจะไม่ทิ้งรายละเอียดพวกนี้แต่แกคนแกอาจจะไม่คิดอะไรเพราะฉะนั้น feeling inner มาจากสิ่งที่เราสร้างจินตนาการมาจากประสบการณ์ แกอาจจะไม่ได้คิดอะไรเรานี่แหละคิดเราจึงเก็บรายละเอียดด้วยตัวเราเองอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้คือ feeling เพราะ feeling มามาจากประสบการณ์ที่เคยเห็นศิลปินจะเอามาสู่โรงงานศิลปะจิตรกรรมประติมากรรมได้ ก็ต่อเมื่อศิลปินใช้จินตนาการ จินตนาการแทนเสือจินตนาการแทนนกยุงจินตนาการแทนปลาคาร์ฟ ว่าปลาคาร์ฟคิดอะไรว่าเสือยกเท้าน่ะหยอกหรือตบหรือขู่ หรือมันแก่ แต่ถ้าเราจะทำแค่วาดมังกรสู้เสือแต่วาดมังกรกับสู้เสือมังกรได้เปรียบหรือเสียเปรียบเราต้องคิดแบบนี้เข้าไปด้วย จังหวะเนี้ยเลี้ยวลมหลบไหมหรือทันหรือโดน detail ต่างๆมันจะแทรกมากับที่ว่างบ้าง รอยปูนแตกบ้างแต่ถ้าเราเอาแค่มังกรมาสู้กันกับเสือแล้วไม่ไม่มีเรื่องพวกนี้มันจะแปลก โคตร realist ก็ตาม แต่ถ้าเรามีพวกนี้เข้าไป งานเราจะมี detail ที่เก็บรายละเอียด เพราะฉะนั้น แรงบันดาลใจต่างๆจะถ่ายทอดได้ดีก็ต่อเมื่อเล่าเรื่องจริงก็คือประสบการณ์ อ่าทีนี้มาดูว่าถ้าแจ็คจะต้องการถ่ายทอดในทุกรูปแบบมันมีการถ่ายทอดทดแทนได้หมดนะอย่างเช่นครูไม่เคยเห็นทะเลอันดามันหรือว่าไม่เคยเห็นหิมะ แต่เขาอยู่เมืองหิมะ รูปแบบของการถ่ายทอดเนี่ยมันสามารถที่จะแบบทดแทนได้เช่นครูไม่เคยเห็นเทวดา แต่กระทะอยู่บ้านแม่ ทองเหลืองเนี้ยกับเก่า อารมณ์ feeling เนี้ยเห็นไหมเขาเรียกว่าทดแทนได้อย่างเช่น สิงโตไฮยีน่าเราไม่เคยเห็นตัวเป็นๆหรอก ใช่ไหมว่าไม่เคยเห็นเนี้ยแต่เราก็เป็นไงหาสิ่งที่ถ่ายทอดนั่นคือข้อมูลสังเกตเวลาที่ครูทำงานออกแบบครูจะแปะข้อมูล ไม่ใช่ก๊อปปี้งานข้อมูลความเข้าใจประกอบก็ใช้อินเทอร์เน็ต Google Search มาเสือเป็นแบบนี้ด้านข้างเป็นแบบนี้สรีระเป็นแบบนี้นั่นคือประกอบการศึกษาหรือประกอบการออกแบบเพราะฉะนั้นแจ็คต้องเข้าใจก่อนเรื่องจริงของแจ็คก่อนที่ว่าจะออกแบบงานให้เขาเนี่ยไม่งั้นแจ็คจะไม่ขีดเขียนแบบมีอารมณ์ความรู้สึกชีวิตแจ็คจะขีดเขียนแค่เสร็จกับก๊อปปี้คนที่เขาเคยทำงานก็ไม่แพง เพราะเราไม่ได้เล่าเรื่องอะไรให้เขาฟังเลยนอกจากตัดเสื้อเฉยเพราะฉะนั้นสิ่งแรกก่อนที่แจ็คจะออกแบบเนี่ย แจ็คต้อง ต้องพูดถึงเรื่องจริงที่รู้สึกหรือเคยเห็นถ้าถ้าไม่เคยเห็นอย่างเช่นมังกรไม่เคยเห็นก็อ่าน อัตลักษณ์เพื่อให้เข้าใจและเพื่อให้เกิดจินตนาการกับตัวเองเพราะฉะนั้น ของของลุงแจ็คก็จะเป็นในเรื่องของนักประดาน้ำ นักประดาน้ำหรือนักดำน้ำนักดำน้ำมีหลายแบบที่บอกนะ มีหลายแบบอย่างเช่นครูมองว่าดูพื้นที่ก่อน นักประดาน้ำนี่คือต่อไปก็คือถอดออกมากองข้อมูลนักประดาน้ำมาเป็นแหล่งที่มาของความคิด แจ็คไปหามาแต่คิดให้แตกต่างหน่อยครูมองว่าไปหาเหมือนเขาหมดนะมันก็ไม่ไม่ไม่มีเสน่ห์ใช่ไหมมุมไหนบ้างที่บอกเป็นนักประดาน้ำนั่นแหละแหล่งที่มาของความคิดรองเท้าถอดอยู่บนฝั่ง แล้วร่องรอยโดดน้ำอ่ะก็รองเท้ามาอยู่รองเท้าแห้งอยู่บนดิน ร่องรอยที่เปียกแสดงว่าลงไปในน้ำแล้ว ใช่ไหม หรือสัตว์ครูมองว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องราวของของคนเนี่ย อันนั้นจะพูดถึงเรื่องราวของโลกไง
ครับ
ครูก็เลยว่า เอกลักษณ์ของแกอาจจะเป็นอะไรท่าทาง action หรือไม่ก็ลักษณะสิ่งที่เป็นสื่อตัวแทนแกได้เนี่ย มีอะไรบ้างที่มองเห็นปุ๊บจะนึกถึงแกอย่างเช่นครูหนึ่งอาจจะมีหนวด <laughs> ใช่ไหม โยงมันก็คือหาตัวแกเป็นหลักหาลุงอ่ะเป็นหลักก่อน เพราะว่าทะเลหรืออะไรพวกนี้มันควรจะเป็นรอง เพราะว่าอะไรไม่งั้นจะเล่าเรื่องของทะเลมากกว่าเป็นลุง ก็ให้หาลุงอ่ะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทะเลสามสิบเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็ลุงหกสิบเปอร์เซ็นต์ทะเลยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นัยยะสิบเปอร์เซ็นต์ นัยยะคือพื้นที่คิดเพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสว่า เอกลักษณ์ของของเขาเนี่ยเป็นอะไรไม่งั้นเราออกแบบแต่ไม่โดนเขาไง เราก็ต้องศึกษาดูเขาว่า
ผม ให้เขาผมได้โจทย์เขามาอยู่ไงว่าแบบ
อืม
เขาผมมารู้จักเขาว่าเขาเป็นคนชอบของเก่า
อ่านั่นแหละนั่นแหละตัวเขา
อ่าผมก็เลยคิดว่าเอาชุดประดาน้ำเก่าๆมา
อืม
ทำแบบว่าเพราะมันเป็นงานแก้ด้วยไงครูเขามีรอยสักอ่าขระไทยอยู่
อืม อืมเขาเขาอายุเท่าไหร่นะ
อายุประมาณสัก สี่สิบ กว่าๆแล้วอะ
อ่าอ่าอ๋อคือชุดมันเหมือน
ใช่แล้ว
วัยรุ่นอยู่นะวัยรุ่นอยู่
แล้วผมเลยบอกว่าอ่าเอาเป็นรอยชุดเกราะไหมอะไรอย่างเงี้ย
พี่นี่เรียน ฮะ
ผมผมคิดว่าชอบชุดประดาน้ำเก่าๆไหมเขาบอกว่าใช่ชอบ
อืม
แล้วก็อยากได้เต่าอยากได้ปลาโลมาอยากได้นู่นได้นี่แต่เขาที่ผมวางแผนเอาไว้คือเขาได้สักกับผมด้านแขนทั้งสองข้างเลยแล้วก็หน้าอกด้วยผมเลยว่าจะเล่นงานทั้งหมดเนี้ยเป็นงานแบบชุดเดียวกันแต่แค่จะแบบแบ่ง part ว่ามีส่วนทะเลกับมีส่วนเกาะด้วย ที่คิดเอาไว้ฮะแต่คือเกาะที่ผมคิดอ่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นแบบชุดประดาน้ำเก่าๆเลยครูนึกภาพออกไหมแล้วเกาะมันจะเก่าๆแตกๆหน่อยแล้วมันจะมีสัตว์น้ำแทรกเข้ามาใช่เหมือนแบบมันโผล่มาจากหนังอะ
อืม ข้างใน อ๋ออ๋อเออโอเค
โผล่มาจากหนังเสร็จปุ๊บแล้วในชุดเกาะน่ะมันยังมีสัตว์น้ำโผล่มาอีกแบบ
ได้ได้เออนึกภาพออกโอเค
ลิงน้อยในตัวเขาก็คือแบบสัตว์น้ำมาคือทะเลอะไรประมาณเนี้ยที่ผมคิดนะ
ใช่ใช่ใช่เออเออนึกภาพออกเคลียร์ดีถ้างั้นก็ลุงแกคือตัวแกเพราะฉะนั้นลุงแกคือตัวแกเลยส่วนที่เหลือสิ่งที่แกเป็นก็แทรกอยู่ในงานสักอ่าเพราะฉะนั้นเราก็โอเคก็ที่เหลืออยู่ที่การจัดวาง
ครับ
compose และเอาตัวที่มันเป็นอัตลักษณ์มาเช่น
ยากยากอยู่นะครูแบบทำมาปุ๊บมันจะคาบเกี่ยวกับนักประดาน้ำกับนักอวกาศอะถ้าเกิดทำมาเป็นอวกาศนี่นี่เลย
เออ เออ เพราะฉะนั้นเราเราเราลองดูว่าแต่แต่ครูเข้าใจนึกภาพเราออกว่ามันจะเป็นเจาะใช่ไหมแล้วก็เป็น
ใช่
ทรี ดี เข้าไป
เมื่อคืนผมนั่งสเก็ตอยู่แต่ผมไม่ได้เอามาใช่สำคัญมากเลยครูคิดไม่ออก
compose เนี่ย สิ่งสำคัญ ครูครูมองว่าอย่างน้อยต้องกล้าฉีกแตกต่างไปหน่อยอย่างเช่นครูครูสัตว์คุณหมอ คุณหมอนะที่เขาเป็นชุดเกราะ
ครับ
บางทีมันก็มันก็มีฉีกอยู่นะฉีกแบบหลุดสีบ้างหลุดอะไรบ้างอย่างแจ็คเนี่ยครูนึกภาพออกแล้วแต่ทีเนี้ยดูในเรื่องของมันจะไปยาก theme concept เราเคลียร์อยู่ทีนี้มันจะไปยากของเลือกตัวละครกับการจัดวางอย่างเช่นตัวละครอะไร ปลาหรืออะไรที่เป็นอาจจะเอี้ยวเป็น ทรี ดี อ้อมหรือมุดเข้าไปโผล่ตรงนี้มุดตรงนี้คือเล่นหลอก ทรี ดี ใช่ไหม
ครับ
skill งาน ทรี ดี มันก็ก็ต้องเขียนแสงเงาหลอกใช่ไหมล่ะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือระวังนั่นแหละชุดยานอวกาศเพราะว่าไอ้ตัวเมื่อกี้แวบแรกที่ครูเห็นนะเป็นยานอวกาศ
<laughs> ใช่ใช่ผมจะ mix กันไง
อืม
แล้วมันมีแบบ
อันนั้นมันเป็นชุดบรรดาน้ำสมัยก่อนใช่ไหมครูว่าอาจจะเป็นเหมือนกับว่ามีมีแทรกนะมีแทรกแบบ แบบบอก background ต้องช่วยบอกงานแล้วล่ะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่บางทีไม่เคยเจอไง ใช่ไหมมันมันมันครูครูรุ่นใหม่อะนะ กูไม่เคยไม่อาจจะเห็นแต่ชุดยานอวกาศแบบนั้น ก็เลยก็เลยว่า นี่แหละเราต้องทำงานศิลปะแบบนี้แหละคือการ create ถูกต้องแล้วทำแบบนี้แหละส่วนเรื่อง create นะมันจะ create อย่างคู่หนึ่งก็บอกไงว่าตัวเองเนี่ย วันนี้งานทุกชิ้นให้เก็บไว้เพราะว่าวันนี้ เรายังเป็นธรรมดาก็เหมือนกับว่าช่วงวัยศิลปินจะเป็นระดับยอมรับได้ก็ก็ช่วงวัยเราจะถ่ายทอดตามช่วงวัย
ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องไปอันนั้นเลยแจ็คด้วยนะ เหมือนถอดรูปลักษณ์รูปทรงเหมือนเราโดนถอดจนเหลือป้ายจราจรโดนฝังรูปทรงมาเลียนแบบแล้วยกเอามาใช้เลย ถ้าเห็นสีน้ำเงินเป็นเกี่ยวกับขายของขายอุปกรณ์คนจะเริ่มเห็นสีน้ำเงินดีไซน์ใส่ไหมไม่ต้องใส่มากมายไม่ต้องบอกราคาแต่จดจำแบบสี ถ้ามาเรื่องแก้ปัญหาช่วยสังคมจะเห็นสีขาวป้ายทีมสีขาวอยู่นั่นสีขาวสีขาวเพราะฉะนั้น หนึ่งแหละที่เราโดนซื้อก็เลยเราเราโดนฝังไปทางด้านภายในเหมือนกันเพราะฉะนั้นการตัดทอนหนึ่งตัดทอนสิ่งที่แบบนี้หมดเพราะไม่งั้นคนจะไปดูที่รูปทรง แต่ไม่จดจำเพราะฉะนั้นตัดมันออกหน่อย อ่าอันนี้คือตัดทอนในเรื่องของการ create ไม่เฉลยดอกไม้เนี่ยมันมาแบบนี้ดอกกุหลาบ เราอาจจะมาแบบลักษณะแบบนี้ อ่าม้วนแล้วเราก็อาจจะมาใส่ผู้หญิงแบบนี้คือผู้หญิงก็อาจจะแอนออนช้อยเข้ามาบิดผมยาวๆเข้ามาปุ๊บ อะไรแบบนี้นี่มันเฉลยทีนี้เราลองดูร่องรอยของดอกไม้ อาจจะเป็นลักษณะ ทิ้งระยะอย่างเงี้ย อาจจะเป็นกลีบแค่กลีบใดกลีบหนึ่ง แต่มันแฝงไปด้วยอย่างเงี้ยกลีบดอกกุหลาบหนึ่งกลีบใส่ให้สวยๆอ่า ต้อง create ไงครูก็ต้องคิดด้วยหลังจากนั้นก็อาจจะแฝงไปที่ร่องรอยของร่างกายผู้หญิง อยู่ในแทรกเข้าไปในช่วงของกลีบดอกกุหลาบนมใหญ่ๆไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ยคือแล้วก็อาจจะบิดผมอ่อนช้อย ที่แฝงรูปทรงนั่นคือการเริ่มแทรกประสานแต่ไม่เฉลยหมดบวกกับอะไร อะไรที่บ่งบอกถึง ความสวยงามความเบาผิวอะไรเงี้ยก็อาจจะแทรกเป็นจังหวะ ของขา เห็นไหม ของขาของผู้หญิงที่ ที่ไขว่ห้างอย่างเงี้ยหรือว่าเดินอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นดีไซน์รูปทรงก็จะเกิด เนี่ยฮะเกิดสิ่งใหม่ฟอร์มใหม่ที่เกิดจากการถอดและประสานครูอาจจะใส่แค่ขั้วและดอกนิดเดียว เงี้ยให้เห็นว่าเป็นรองเท้าส้นสูง เห็นไหมอย่างเงี้ย ผู้หญิงที่แอบแฝงไงอยู่ในสีของดอกกุหลาบและฟอร์มที่มันจะเกิดขึ้นใหม่ เห็นไหม โดยที่มีเค้าโครงที่ ที่มาจากคือแฝงเข้าไปอยู่อันนี้ต้อง create ก่อนนะนี่ครูให้ดูมันต้องถอดไปอีกนะครูสเก็ตงานเนี่ยเวลาเขาสเก็ตเขาก็ต้องสเก็ตเยอะๆ เพราะว่าเอาเอาไอเดียมาดอกกุหลาบผู้หญิงปุ๊บนี่แหละที่มาหลังจากนั้นถอดประสาน จนกว่าจะได้ความลงตัวของ compose action form ต่างๆนะอาจจะเป็นการที่ผู้หญิง ออฟฟิศอย่างเงี้ยครูก็ดูพวกอย่างนี้ อ่า compose จะสเปซสปะก็อาจจะ ใส่นิดนึงนะเป็นเหมือนกับว่ากลีบดอกตรงกลาง นะแล้วก็ใช้สีแดงเข้าไปอย่างนี้ก็ได้ในเรื่องของ เขาเรียกแฝงแฝงความรู้สึกก็ใส่สีใส่อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ว่าเห็นชัดเจนแต่ว่าไม่ใช่ว่าตัดทอนจนหายหมดยังคงมีร่องรอยแล้วก็บางอย่างที่เป็นเป็นอย่างเช่นรองเท้าแตะเอ้ยไม่ใช่รองเท้าส้นสูงอย่างเงี้ยอย่างเช่นนม <laughs> อย่างนี้นะอย่างเช่นร่องรอยของบางอย่าง ใช่ไหมอย่างเช่นโดนกักขังความรักบางคนก็รู้สึกว่าดอกกุหลาบอยู่ในแก้วก็ใส่แก้วมาแล้วก็เอาดอกกุหลาบไปไว้ข้างใน มันก็เฉลยใช่ไหมล่ะเราก็ต้องตัดทอนอย่าง บางอย่างก็อาจจะใส่บล็อกปึ๊บอ่าเป็นกลีบดอกกุหลาบถ้าสมมติทำแล้วอันนี้นี่คือการตัดทอน create มาครูเคยทำอะไรไง ครีเอทีฟเอ้ยไม่ใช่หลักสูตรที่ว่า เรียนพวกออกแบบพวกนี้แจ็คก็ลองตัดทอนมาหน่อย ทีนี้เราก็ให้ครูช่วยดูในเรื่องของ ฟอร์มก็ได้อย่างเงี้ยเราก็อาจจะเป็นดอกไม้ที่แทรกอยู่ในแก้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าบอกรูปทรงแก้วทั้งหมดมีฟอร์มของเรื่องราวเนี่ยพวกนี้อย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ยมันจะดูมีมีการ create แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันคือการเฉลยอย่างนี้มีการ create นะระวังระหว่างหลุดและร่องรอย มันล่องลอยได้ไงเพราะว่ามันคือฟอร์มใหม่เพราะฉะนั้นก็ต้องแม่นในเรื่องของ pose หน่อยโอเค ก็รอดูผลงานเพราะว่าเห็นแนวความคิดแจ็คอยู่น่าสนใจ
ครับ
ก็ลองดูลองถอด
แต่คอมโพสได้ยาก
ถอดถอด แต่ก็ไม่เฉลยหมด
ครับ
ก็มีฟอร์มมาหน่อยเท่เดียวก็ก็จะได้เป็นสิ่งใหม่
ผมจะเล่น
ไม่ใช่ปลาคาร์ฟอย่างเดียว
เล่นตามมัดกล้ามเนื้อด้วยไงครู เพราะว่าผมเล่นสไตล์ฉีกหนังไง
เนี่ยอย่างเงี้ยมันนะ มันก็จะได้เกิดสิ่งใหม่กับกับคือ
มันไม่ค่อยมีคนทำประเทศไทยผมก็เลยว่าเอ้ยผมชอบสไตล์ฉีกหนังว่ะ
เออเพราะว่าเออ จริงๆเรามีแมงครับแมงคามเนี่ยดีไซน์ขึ้นมาดูสิแล้วมีฟอร์มที่มากมาย กูก็เลยว่าเนี่ยแหละอยากจะทำเหมือนกับว่า แมงครับแมงคามกุจีอะไรเงี้ยคือมาทำเป็นดีไซน์ขึ้นมาตัวละครขึ้นมาถอดเอาแหล่งที่มาของความคิดก็คือพื้นถิ่น แล้วมาถอดดีไซน์ด้วยการจัดวางบนกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยจบเลย
ครูครับผมมีแนวคิดตรงที่ว่าถ้าเป็นสัตว์น้ำเนี่ยผมอยากจะใส่ลายไทยเข้าไปสักนิดนึงเพราะว่า
มัน
เขาเขาสักอักขระเยอะผมก็เลยอยากแทรกความเป็นไทยเข้าไป
มันก็มีมัน มันก็มีมีเขาเรียกว่ามีตัวที่เขียนลูกน้ำมีเขียนอย่างลายไทยเนี่ยการกระเด็นของน้ำมันก็มีความเป็นสากลอยู่แล้วใช่ไหมว่าน้ำมันกระเด็นเป็นแบบคล้ายๆกันอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็อาจจะของลายไทยเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันคล้ายๆ คล้ายๆกันแบบเนี้ยปึ๊บอาจจะกระเด็นแบบนี้เราก็อาจจะปึ๊บ ทีนี้ก็ เนี่ยอย่างนี้ก็ขึ้น นี่แล้วก็ลองดูเห็นไหมขึ้นทีนี้เป็นเป็นแทนน้ำได้ส่วน ส่วนไอ้ตัว ลายไทยเนี่ยช่องไฟนั่นเป็นตัวที่สำคัญ
อืม
ช่องไฟช่องไฟอย่างเงี้ยแล้วเราก็จับแค่อัตลักษณ์แค่ตรงนั้นแหละที่เหลือเราก็ เอาตัวละครมาใส่เพราะว่าลายไทยใช้ไม่กี่ตัวไง ในในการเขียน แต่จับจุดเด่นเนี่ยก็คือจังหวะของช่องไฟลายไทยเป็นการใช้จังหวะและลีลานะ อย่างครูมองว่า สัตว์บกก็มีทะเลก็มีที่แน่ๆฟอร์มไม่ต่างกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฟองน้ำของลายไทยเนี่ยก็จะมีเหมือนกันตัวนี้ ถ้าเขียนกระหนกอยู่ตามน้ำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ปึ๊บ นะอันนี้คือโครงสร้างโครงสร้างปึ๊บ ก็ปึ๊บมาก็ เขียนหยุดยก เนี่ยครูเขียนสมัยลพบุรีจะเป็นแบบนี้ นะปึ๊บ นะปึ๊บเขียนหยุดยก เพื่อให้ดู มีความเคลื่อนไหวอันนี้จะเป็นลพบุรีเนี่ยเวลาเขาเขียนเขาจะตวัดเข้าไปแบบนี้ เนี่ยอาจารย์เฉลิมชัยแกเขียน นี่ ปึ๊บมานะแล้วก็หยุดยก คือการให้ค่าจังหวะของกระหนกไง ของการตวัดพวกนี้ใส่ฟองอากาศเข้าไปคือเนี่ยฟองอากาศแทรก แบบนี้แทรก อย่างนี้ก็ได้แล้วก็หลังจากนั้นก็มันก็จะเป็นหางพญานาคหรืออะไรที่แน่ๆก็คือ คลื่นน้ำไม่ต่างกันเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะใส่คลื่นน้ำปุ๊บอาจจะเป็น หางของพญานาคหรืออะไรพวกนี้ก็ได้แล้วก็ ตัวนี้คือเป็นอ่ะถ้าเป็นสมัยของอยุธยาปุ๊บ อันนี้ นี่นะ ก็จะเป็นลักษณะปุ๊บ ตัวนี้เขาจะไม่ตวัดลึกเท่าไหร่ เนี่ยแล้วก็ คือการบักของเขาจะไม่เหมือนกัน เนี่ยปึ๊บแล้วก็ การบักอย่างเงี้ยเห็นไหมจะไม่ค่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วก็มาปิดสอดไส้ก็ป้องกัน ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นตัวที่บอกยุคสมัยได้ที่เหลือก็เราก็เอาแค่จังหวะการล้มสามเหลี่ยมไปดีไซน์ใส่รูปทรงต่างเท่านั้นเองมันก็อยู่ในการล้มสามเหลี่ยมแบบนี้ ก็จะเป็นสับวางแบบนี้หลังจากนั้นก็จะเป็นลักษณะ เนี่ย นะ มันก็จะอยู่ในจังหวะของช่องไฟที่สับวางเนี่ย เอาลงตรงนี้ปึ๊บเนี่ยเลยเลยใจลอยเมื่อกี้ใจลอยคือจังหวะสับวาง เท่านี้เองตัวบักตัวบักบอกยุคสมัย
โอเคครับ
ที่เหลือแจ็คก็เอาอัตลักษณ์สากลพวกนี้ไปใช้อยู่ที่การจัดวางให้เกิดความลงตัวแหละ
ครับ
แต่ก็ดีนะถ้าไปแบบนี้ผลักไปด้านเนี้ย ครูว่ามันเท่ดีตรงที่ เมืองนอกเขาไม่มี
ใช่ที่ผมทำเนี่ยผมคิดแบบ งานไม่ได้แบบว่าเป็นไทยจ๋าแล้วแบบว่าญี่ปุ่นผสมไทยเลยแต่ผมคิดว่าเป็นงานพวก
อืม
สาม ดี ผสมไทย
เออ
ผสมถอดอัตลักษณ์ความเป็นไทยเข้ามา
เราเราน่าจะ นี่ไงของกัมพูชาเนี่ยเฮ้ยก็ไม่ต่างกันพระมาจากกัมพูชา เนี่ยก็ดู ไม่ต่างกันนะ นิดเดียวนิดเดียวเองนั่นเป็นถิ่นเดียวกัน มันไม่ใช่ศิลปะของใครไงมันก็คล้ายๆกันหมดเลยต่างกันแค่วงกลมขีดๆอะไรเหมือนภาษาเลยอะไรพวกเนี้ย
ครับ
แล้วก็ครูว่าสำหรับครูนะ ครูอยากจะเทแบบไปทางด้านพวกอย่างเงี้ยเพราะว่า โลกไม่เคยเห็นวันนั้นฝรั่งมาเจอกับครู ครูสาธิตลายไทยเขาบอกว่าสวยมาก เขาถามว่ามันคืออะไร
มันขายได้นะ
เราก็เลยบอกว่ามันคือต้นกล้วยวันนั้นน่ะเขาบอกว่าทำไมเป็นต้นกล้วย อย่างนี้ไง บ้านเขาไม่มีต้นกล้วย
มีเป็นบางประเทศ
เหมือนเหมือนบ้านเขาไม่มียุงไงใช่ไหมเออบ้านเขาไม่มียุงเงี้ยเราก็บอกเอ้ยบ้านไม่มียุงเหรอเหมือนเหมือนเขาเนาะอาจจะไม่มีต้นกล้วยอาจจะไม่มีต้นมะละกออะไรเงี้ยคือเลยเป็นสิ่งมหัศจรรย์สำหรับเขาก็ได้ ครูก็บอกว่านี่คือต้นคืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เหมือนบ้านเราไม่มีอะโวคาโดอะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันคืออะไรมันมาจากไหนผมก็เลยบอกว่ามันมาจากต้นกล้วยเอ้า
ตอนแรกอะ
ต้นกล้วยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้ ปึ๊บ นี่ไงหลังจากนั้นตัวนี้ก็จะออกมาแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็ พอมันยาวออกมาเรื่อยๆจึงแยกออกด้วยการใช้นกคาบ ฝั่งนี้ออกไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ออกไปฝั่งนี้อันนี้คือกาบ อันนี้คือ ตัวที่กระดกออกมาแล้วตัวนี้ก็คือใบกล้วย อ่าก็คือปีกล้วยอะไรที่มันเลื้อยออกมาใช่ไหมล่ะนี่แหละเขาก็บอกลายไทย ก็อีกอันนึงก็ พุ่มข้าวบินหรืออะไรพวกนี้คือคือมันมีไม่กี่อย่างคิดดูว่าตอนนี้เราไม่เห็นต้นกล้วยแล้ว
อืมหายาก
ชิบหายแล้วนี่แหละคือที่ไปที่มาไม่ใช่อาจารย์สวรรค์ไม่ใช่อาจารย์เฉลิมชัย คือต้นกล้วยอารยธรรม
คน
ฝรั่งดูเขียนกนกดุจยกเลยอุ้ยโอ้โหมันดูรูปทรงที่ไม่ใช่มั่วอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนมันมีมันมีรูปทรงที่ที่ลงตัว มีที่เดียว ในเขตพื้นที่นี้อาหรับจะเป็นการทำแบบนี้ซ้ำๆยุโรปจะเป็นเลขาคณิต ก็หิมะไง อาหรับทะเลทรายไงสังเกตลมพัดทรายเขาจะเป็นซ้ำๆแบบนี้ ส่วน เราเป็นไงรูปทรงแบบนี้เพราะว่าเรามีฟอร์มโคตรเยอะเลย ฟอร์มของของของธรรมชาติน่ะเยอะที่สุดไงของเขาไม่ค่อยเห็นส่วนแอฟริกาเขามองว่าไร้สาระตรงที่ เขาไปทางด้านอุปกรณ์เครื่องมือ การทำมาหากินศิลปะเขาไม่ค่อยสนใจพวกแอฟริกา เขาจะอยู่ทุ่งหญ้ากว้างพูดถึงด้ามมีดด้ามเสียมยุโรปพูดถึงเลขาคณิต ส่วนอาหรับพูดถึงวงกลมซ้ำๆเหมือนลมพัดส่วนเอเชียไปเอาของเขามาใช้ แต่ไม่พูดถึงตัวเอง
อืม
ไปเอาความเป็นเหลี่ยมไง ไปเอาความเป็นเป็นเป็นญี่ปุ่นไปเอาความเป็นอาหรับแต่ไม่เอาความเป็นตัวเองไหม ทั้งๆที่ตัวเองได้เปรียบคนในโลกอ่ะเพราะว่าเห็นรูปทรงตั้งแต่เด็กๆเยอะที่สุดแต่ตอนนี้เริ่มไม่เห็นแล้วเพราะว่าเหลี่ยมมาแล้ว
เต็มไปหมด
แต่ก่อนถ้าไปย้อนดูศิลปะเขาจึงพวกยุโรปอ่ะอาหรับเนี่ยเขาก็เลยเอาของเราเนี่ยมาผสมกับ มาผสมกับเปอร์เซีย กลายเป็นโรมัน จริงๆเอาฟอร์มมาถอดใส่กันไง แล้วเขาก็เอาสไตล์ของโรมันกลับคืนสู่เอเชียคือพระพุทธรูป เป็นมาจากโรมัน เราไม่ได้ปั้นแล้วก็ไม่ได้พวกนี้แต่เราอ่ะโดนผสมผสานแล้วหลังจากนั้นเราก็ เริ่มไม่มีละอย่างเช่นต้นกล้วยเดี๋ยวครูมั่นใจเลยว่า เดี๋ยวมันจะอยู่ในตู้เพราะตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะกรุงเทพ
มีเป็นบางจุดเลย
โอ้หายากมากต้นกล้วยนี่หายากมากคิดดูว่านี่คือต้นกระจังตาอ้อยยิ่งบางคนไม่เคยเห็นเลยซะ
อืมผมยังไม่เคยผมยังไม่รู้ผมเพิ่งรู้จักเมื่อกี้
กระจังตาอ้อยมันก็มาจากตาอ้อยแบบเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
<laughs> อ๋อ
เนี่ยมันก็คือตรงนี้ก็คืออ้อยเนี่ยมันจะมีข้อแบบนี้
เคยเห็นที่รถเขา
เออทีนี้มันจะมีตาอ้อยอยู่ตรงนี้
บีบน้ำอ้อย
อ่า แล้วก็กระหนกสามชั้นก็มาจาก บัว บัวพุ่มอะไรเนี่ยเนี่ยที่มันซ้อนกันเวลาผ่าครึ่งปุ๊บมันจะกลายเป็นแบบ อย่างเงี้ยก็คือบัวแล้วก็ผ่าปุ๊บมันก็เลยกลายเป็น กระหนกแบบนี้ใช่ไหมล่ะทีนี้เราก็เป็นไง เดี๋ยวครูเขียนต้องเขียนตัวนี้ก่อนเขียนตัวนี้ปุ๊บอ่ะมันจะเป็นตัวนี้เวลาที่ผ่าบัว คิดดูว่า บัวหลวงนี่หรือนี่แหละเนี่ยผ่าปุ๊บมันจะเห็นเป็นแบบนี้ก่อน แล้วก็แบบนี้อ่าแล้วก็ค่อยมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมันจะอยู่แบบนี้ข้างในหลังจากนั้นก็ค่อยมาใส่ในลง ประจำยามก็ เห็นไหมทีนี้มันจะเริ่มไม่รู้จักไงเราก็จะมองว่าอาจารย์คืออารยธรรมไม่ใช่ศิลาคืออารยธรรมไม่ใช่ มันคือต้นกล้วยมันคือต้นอ้อยนั่นแหละอารยธรรมจริงๆสิ่งมีชีวิตจะเลียนแบบสิ่งที่อยู่รอบตัวเอาผิด